จริงๆแล้วเนี่ยคนทั้งโลกรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าถ้าเป็นพวกแกะสลักทองอัญมณีเพชรพลอยเนี่ยต้องประเทศไทยนะครับมีแต่คนไทยแหละไม่ค่อยรู้ค่าของประเทศตัวเองนะครับลองกลับมาดูผลงานของไทยจริงๆแล้วเนี่ยราคาที่ไปขายที่เมืองนอกเนี่ยราคาแพงๆเนี่ยมาจากคนไทยทั้งนั้นเลยนะครับก็ลองกลับมาใช้ของไทยดูนะครับจริงๆแล้วคนไทยได้ราคาที่ถูกกว่าด้วยนะครับ ที่ถ่ายละครสามเรื่องนะครับก็มีชิงนางนะครับ ศีลห้าคนกล้าท้าธรรมแล้วก็บ่วงบาปนะครับสามช่องเลย อืม
พี่กันคะเห็นว่าช่วงนี้กำลังเร่งฟิตหุ่นอยู่ด้วย
ครับ ฟิตทุกช่วงแหละครับแต่ไม่ค่อยสำเร็จสักเท่าไหร่ <laughs> ใช่
ช่วงนี้ฟิตเป็นพิเศษ
ที่เป็นพิเศษใช่เพราะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมันไม่ไหวแล้วเมื่อก่อนเราเคยเป็นคนที่ตัวใหญ่กว่านี้เยอะเลยจนหลายๆคนทักว่าเฮ้ยทำไมผอมลงเยอะจังทั้งที่น้ำหนักมันเท่าเดิมแสดงว่าร่างกายเราคงจะอ่อนเพลียนอนน้อยนะครับแล้วก็เวลาออกกำลังกายก็มีน้อยลงมันเลยทำให้ตัวฟีบลงไปอะไรเงี้ยครับ
นี่เป็นกรณีพิเศษเลยหรือเปล่า
ไม่ครับก็เล่นละครด้วยแล้วบางทีหน้าโทรมขอบตาดำตัวลีบมันก็ดูเหมือนคนผอมๆเงี้ยเราก็เลยต้องแบบเอ้ยบอกเทรนเนอร์ที่เป็นมวยครูมวยครับบอกเฮ้ยเดี๋ยวเราขอไปนอกเวลานิดนึงแล้วกันก็เลยแบบไป one on one เลยครับ
เออนึกว่าจะถ่ายแบบโชว์
โอ้ยไม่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 ไหวไม่ไหวครับ
มีติดต่อมาบ้างไหมคะ
ก็มีบ้างแต่ว่าเอาไม่ถนัดทางนี้สักเท่าไหร่
อ๋อไม่ไม่ได้มีรับ
ใช่ไม่ครับ
ไม่ติดต่อเข้ามาเยอะไหม
จริงเหรอว่าแบบไปรับชุดว่ายน้ำอะไรเงี้ยไม่ครับไม่ไม่ไม่ได้รับไว้ครับ
เออแบบ firm เมื่อสุขภาพเฉย
เพื่อสุขภาพครับแล้วก็เล่นละครด้วยเพราะว่าอย่างบางทีในฉากละครก็เถียงไม่ได้อย่างบ่วงบาปจะเป็นพีเรียดหน่อยบางทีอาจจะต้องมีถอดเสื้ออย่างเงี้ยครับก็เอาเราฟิตร่างกายเตรียมพร้อมไปดีกว่าครับ
แต่ไม่มีแผนแฟชั่นแน่นอน
ไม่มีแน่นอนครับผม
ถ่ายแบบจริงๆเราอยากถ่ายแบบ
จริงๆถ้าเป็นถ่ายแบบว่าในเชิงของเสื้อผ้าในเชิงแฟชั่นเนี่ยเราเป็นคนแฟชั่นอยู่แล้วเรายินดีแต่ถ้าหมายถึงว่าทางเซ็กซี่เนี่ยคงคงจะไม่ครับผมก็ไม่ไม่เขินหน้าเขินตัวเองเออเราเขินตัวเองพูดไม่ถูกมันต้องพูดยังไงครับ
แต่หลายคนว่าเราหุ่นดีขนาดนี้ทำไมไม่รับ
อย่างที่บอกไปก็เขินตัวเองด้วยแล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมเราต้องแบบว่านุ่งน้อยห่มน้อยอยู่ท่ามกลางคนหลายๆคนเลยครับเขินใช่
ๆคือยืนยันว่าจะจะจะไม่ถ่ายเด็ดขาดเลยแบบพวกนี้
คิดว่าไม่ถ่ายคิดว่าไม่ถ่ายใช่ครับผม
ไม่ใช่ว่าเกรงใจคน
ไม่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 เกรงใจตัวเองเนี่ยครับ ใช่
ถามนิดนึงบอกว่าเห็นซันประชากรเล่นเล่นไปเล่นหนังให้เอ้ยเล่นละครให้คุณแดงอย่างตัวเราจะมีสิทธิ์ไหมแบบจะได้ร่วมงานกับคุณแดงไหม
ครับ ฮะ ใช่ จริงๆแล้วผมร่วมงานคงจะเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ที่คุยกันนะครับผมสามารถร่วมงานกับใครก็ได้นะครับอย่างซันเมื่อเช้ายังโทรมาหาผมอยู่เลยเฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นทำยังไงดีเราก็บอกเฮ้ยในเมื่อโอกาสมาถึงตัวเราแล้วทำให้มันดีที่สุดเท่านั้นก็พอแล้วนะครับเป็นนักแสดงให้ดีเขาก็โอเคก็บวงสรวงเรียบร้อยมีการถ่ายทำไปบ้างแล้วเมื่อเช้าใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็ดีครับก็เห็นน้องไปไปได้ดีเราก็ยินดีด้วยครับผม
เอออย่างเรายังไม่ได้มีการทาบทามอะไรมา
ยังยังยังครับตอนนี้เวลาเจ็ดวันก็เกลี้ยงแล้วครับผม
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับวันนี้ขอบคุณครับ
นี่
ต้องทีมแล้วแหละ จอย โอปอ ไม่ให้